มิตซูออนิวไทรทัน4ประตูตัวเตี้ยนะคะ คันที่น้ำฝนมารีวิววันนี้จะเป็นสีขาวค่ะ เป็นรุ่น 2.4 Pro นะคะ ราคาอยู่ที่ 712,000 บาทค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ พร้อมฟรีชุดแต่งหล่อๆให้รอบคันนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปชมรถรอบคันนะคะ ว่าน้ำฝนได้จัดชุดแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างไปกันเลยค่ะ
มิตซูออนิวไทรทัน4ประตูตัวเตี้ยรุ่น 2.4 ราคา
โอ
712,000 บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ฟรีชุดแต่งให้รอบคัน คันนี้น้ำฝนได้แต่งหล่อๆเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ให้นะคะ และแถมฟรีนะคะล้อแม็กซิ่งขนาดขอบ
คะ
18 นิ้วสามารถเลือกลายได้ค่ะ พวงมาลัยออกแบบใหม่พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย
ค่ะ
หน้าจอแบบทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ
หน้า
Apple CarPlay และ Android Auto ได้ค่ะ
เกียร์ธรรมดา
6 สปีดมาพร้อมกับเบาะนั่งออกแบบใหม่โอบกระชับนั่งสบาย ภายในห้องผู้โดยสารกว้างนั่งสบายสะดวกสบายทุกๆ การเดินทางเลยนะคะได้โปรโมชั่นแบบไหนหรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยค่ะ
อยาก
คันที่น้ำฝนมารีวิววันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมชุดแต่งของค่ายวิกเตอร์ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฟรีล้อแม็กซิ่งให้ขนาดขอบล้อ 18 นิ้วค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบและลายที่ลูกค้าชอบได้นะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะคะ ทางน้ำฝนมีบริการจัดส่งรถให้ฟรีทุกจังหวัดค่ะ หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรถเป็นสีไหนหรืออยากได้ชุดแต่งแบบไหนทักหาเซลล์น้ำฝนได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรน้ำฝนด้านล่างนี้ค่ะ 095-7308868 ค่ะสำหรับวันนี้เซลล์น้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ